สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับจะพาทุกคนนะฮะมารู้จักกับเรื่องของ DOM Manipulation นะครับผม ซึ่งแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับก็คือการจัดการ DOM นะครับผมหรือว่าพูดง่ายๆคือเราเนี่ยสามารถใช้ JavaScript นะครับเข้าไปปรับแต่งแก้ไขนะครับผมพวก element ต่างๆ บนหน้าเว็บของเราได้นะครับ ซึ่ง DOM เนี่ยมันจะย่อมาจาก Document Object Model นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับวัตถุในหน้าเว็บนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปรับแต่งได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ที่คนจะมาเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยควรที่จะต้องเข้าใจนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ทำงานกับ DOM แน่นอนนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ผมจะใช้นะครับเว็บไซต์ w3schools.com นะครับเป็นแหล่งอ้างอิงข้อมูลตรงนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับทุกคนมาดูนะครับในส่วนของตัวHTML DOM tree of objects ก่อนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองหน้าเว็บตรงเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเว็บไหนก็ตามนะคืออยากให้มองมันเป็นเหมือนกับ Object หรือว่าเป็นวัตถุวัตถุหนึ่งนะครับที่เราสามารถเข้าไปปรับแต่งแก้ไขอะไรได้นะครับ ซึ่งในวัตถุตัวเนี้ยนะครับมันจะมีโครงสร้างเป็นลักษณะเหมือนกับแผนผังนะครับประมาณนี้นะ เริ่มจาก document ต่อมาก็คือ HTML นะครับแล้วก็จะมี head นะมี body อะไรพวกนี้นะเนี่ยมันก็จะเป็นโครงสร้างประมาณนี้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถใช้ JavaScript นะครับเข้าไปเปลี่ยนแปลง HTML element เข้าไปเปลี่ยนแปลง HTML attribute นะครับเข้าไปแก้พวก CSS อะไรพวกนี้ได้เนี่ยตามที่เขาเขียนนะครับตามนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะมาพาทุกคนดูนะว่าเราสามารถใช้คำสั่งหรือว่าเป็น method ตัวไหนได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยคือคำสั่งโดยทั่วๆไปเลยนะ ก็คือมันจะเป็น document get element by id นะครับไอ้คำสั่งตัวเนี้ยก็ตรงตามชื่อมันเลยนะครับ มันจะเป็นคำสั่งที่เราจะเข้าถึง id หรือว่าไป get id demo มานะครับ แล้วเราจะทำการเปลี่ยนข้อมูลข้างในมัน โดยการใช้ property ที่ชื่อว่า inner html นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นข้อความ hello world นะฮะ ทีนี้ก็มาลองดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด try it yourself นะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเขามีการสร้างนะครับเป็น tag p มี id demo นะฮะ แล้วก็เขาจะมีการใส่ข้อความข้างในนะครับ เป็น hello world นะฮะ ก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือเขา ใช้ inner html ในการเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลข้างในใช่ไหมนะครับ มันจะมีคำสั่งอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะ ก็คือ เป็น style.property นะครับผม ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าเราเนี่ยต้องการเข้าไปเปลี่ยนแปลง CSS นะฮะของตัว element ของเราอย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมจะเข้าถึงh2 แล้วกัน เดี๋ยวผมกำหนด id นะครับ เป็น H2 นะฮะ ตามนี้แล้วกันนะ แล้วผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ h2 ใช้คำสั่ง document dot get element นะฮะ by id ผมก็จะ get id h2 มานะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมจะเอา h2 นะฮะ แล้วก็จากนั้นผมจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงในส่วนของสีฟอนต์นะ ผมก็จะใช้ style dot น่าจะ color นะ เออ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผม run ดู ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ย ผมได้มีการเข้าถึงนะครับตัวh2 ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงสีฟอนต์เป็นสีแดงนะครับ หรือถ้าเกิดทุกคนอยากจะลองเปลี่ยนนะครับเป็นน่าจะ font size นะ ขนาดฟอนต์นะครับ สักประมาณ3 rem run ดู เห็นป่ะนะครับ เปลี่ยนแล้ว หรือเราต้องการเพิ่ม background นะครับ ก็ใช้เป็น background color นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี เอาเป็นสีอะไรดี สีเหลืองแล้วกัน ซึ่งตัวนี้นะครับ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งในการที่เราจะเขียนคำสั่งนะครับ JavaScript เข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไข element เนี่ย ก็เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะต้องเขียนให้ถูกต้องนะครับ เนี่ยมันจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ หรือพูดง่ายๆคือมันจะเป็นในรูปแบบของ camel case นะ จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดผมเขียนไม่ถูกเนี่ย อ่ะ อย่างเช่นเป็นพิมพ์เล็ก มันก็จะไม่ได้ เห็นป่ะ เพราะว่าคำสั่งมันผิดนะครับผม นี่ฮะ เนี่ยนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วนะว่าเออ เราเนี่ยสามารถเข้าไปปรับแต่งแก้ไขนะครับในส่วนของ element บนหน้าเว็บของเราด้วย JavaScript ยังไงนะครับผม นี่ก็คือเป็นการจัดการ DOM นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ DOM manipulation นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมายกตัวอย่างให้ดูอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน อย่างเช่นเรามี event เออ เป็นเหตุการณ์ สมมุติว่าผมมีการคลิกนะฮะ แล้วผมจะให้ขึ้นข้อความ hello world ที่ตัว tag p นะ อ่ะ ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมสร้างตัวแปรนะ ผมจะสร้างตัวแปรp tag แล้วกันนะครับผม อ่ะ แล้วผมก็จะ get ตัว id มา อ่ะ จากนั้นเนี่ยผมมาใส่ event นะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งอ่ะ ผมสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ ปุ่มมี id mybtn นะฮะ แล้วก็ click me แล้วกัน นะครับ หลังจากคลิกปุ๊บเนี่ย ผมจะให้ข้อความขึ้นมาว่า hello world อะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะต้องสร้างนะครับ ตัวแปรใหม่ตัวหนึ่งชื่อว่า mybtn แล้วก็ get id mybtn มานะครับผม ทีนี้ผมจะมีการใช้ event ละ ก็คือใช้ตัว mybtn นะฮะ แล้วก็เรียกใช้ method add event listener นะครับผมก็จะเป็น event click นะ เมื่อมีการคลิกเกิดขึ้นที่หน้าเว็บนะครับ ผมก็จะมี callback function ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่เราจะให้มันทำอะไรต่อนะครับ ในกรณีนี้ก็คือหลังจากเรามีการกดคลิกที่ปุ่มปุ๊บใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะดึงตัว p tag มาแล้วก็ผมจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลข้างในใช่ไหมก็คือใส่ข้อความเข้าไป ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็น inner HTML property ตัวนี้นะครับ แล้วก็เขียนข้อความว่า hello world ประมาณนี้นะครับ ก็ลอง run ดูนะครับ แล้วก็มากดคลิกดูปุ๊บ เห็นปะทุกคนก็จะเห็นว่าหลังจากเรามีการคลิกปุ๊บ ก็จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือข้อความปรากฏออกมานะครับ หรือแบบเราอาจจะทำอย่างเช่นเป็น alert อ่ะ ลอง alert นะครับ Hi alert อะไรเงี้ย run ดูแล้วก็คลิกมี เห็นปะก็จะมี alert ขึ้นมาเนี่ยนะครับ นี่คือเป็นการที่เราเนี่ยใช้ JavaScript นะครับ เข้าไปจัดการแก้ไขหรือว่าปรับแต่งนะครับ element ในหน้าเว็บของเรานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันทำอะไรได้แบบหลายอย่างมาก แต่ว่าวิดีโอเนี่ยอยากจะพาทุกคนนะครับมาดูเป็นพื้นฐานเลยนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีคำสั่งที่ทุกคนสามารถใช้งานได้นะ ก็สามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ตรงนี้ได้เนี่ย อย่างเช่นอ่ะการ get element by id get elements by tag name นะครับ get elements by class name นะครับ ก็แล้วแต่ที่ทุกคนต้องการใช้นะครับ ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลง HTML element เนี่ย อย่างเช่นถ้าเราต้องการใส่ข้อความนะครับอ่ะก็ใช้ inner HTML ถ้าเราต้องการเปลี่ยน attribute อ่ะก็ใช้เป็นตัว attribute นี่ dot attribute นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยน style css ก็ใช้ style dot property นะครับ ถ้าเกิดต้องการ set attribute ก็ใช้ตัวนี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเลยคือ แล้วแต่นะครับว่าทุกคนอยากจะเขียนคำสั่งในการจัดการelement บนหน้าเว็บยังไง หรือว่าจัดการ DOM ยังไงนะครับผม นี่นะฮะ ซึ่งวิดีโอเนี้ยก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ที่อยากจะพาทุกคนมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ซึ่งก็อย่าลืมนะว่าหน้าเว็บของเรานะครับ มันก็คือ Object นะครับ ซึ่ง Object ตัวเนี้ยเราสามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาได้ด้วย JavaScript นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ